เอาละครับในที่สุดก็ครบองค์ประกอบครับสตาร์ทครั้งแรก
ไหนถึงเวลาถึงเวลาเอาเลิกเอาชัยแล้วบ่
ใน เออ
กี่โมงเองโอ้
โอ้ฟ้าเหลี่ยมครับ
สองทุ่มสิบสอง
เออเอาเอาเลย อืมโอ้โดโดโด โอ้โด
โอ้โห ขาสตาร์ทหาอีกแล้วเนาะ
ขา ขาเฮาสิบ่ฮักซะบ่ล่ะโอ้โด
มันนะเปิดแล้ว
โอ้โดโดโด
มาแล้วเสียงแรก
ติดแล้วครับมาแล้วครับเสียงโอ้ โอ้โหบังโซกนะ เราเซอร์เมื่อกี้นี่โตสัตว์แล้ว
หัวข่อยแชทล่องอ่ะสิ เมื่อวันนี้เขา
เบิร์นบ่
ลองยังบ่จำนี่ละ
เขาตัดเลย
ลองแต่ยังบ่จำลองแต่ยังบ่จำ
เกือบจำนี่ละ รอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
เรียบร้อย เข้าไปแล้ว ครับกำลังยกเครื่องขึ้น ข้ามอีกแล้วมือนี้
ประกอบตอนแรงอีกแล้ว
ประกอบตอนแรง
มันถึงจะแรงๆ
มันถึงจะเลย
สกิดเลยโอ้
หางตก
โห
วันเขาจะประกอบมันก็ดึมถ่าแล้ว
เข้าแล้วบอล
นะเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เพื่อความคล่องตัวในการยกล้อ เดี๋ยวบิดเหินแล้วมาคันเร่งมันค้างได้ไหน
เออ โดดแล้วเราเรียกว่าปล่อย
เอาไป
เลยอยู่ลางวะ
เดี๋ยวเอาหัวลง
สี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 
เอาเอาเอาเข้ามามา
สีสีสี
ก้มมาก้มมาก้มมา
ไอ้ไอ้บอสปรากฏปรากฏอันขาเบรกของไอ้มอส
เอาจับไปเด้อมึงจับเด้อ
เออ มันถึงสี
เอาเอา
สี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 
เอาเอาเลย
เอาเลย
เบรกแล้วมันถึง
ฮะ
เบรกแล้วมันถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคลายคลายคลาย
เดี๋ยวเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ปลดก่อนเอาลงก่อน
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
เอาลงก่อน
เอา
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
จับเบรก รู้ตึงอยู่ดิ
เออ
เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็น
เอาเอาหูนี่ก่อนนี่
เออกูกูคงเบียดอยู่ เอา เอา นี่มี
โอ
ยุ่งกับกัดกีนั้นโอ้อันนี้มันก็บอกเอาให้เราเนาะ
้
งัดไปแล้ว
หูระบายดี
พอกูทะลวงหูมันใหญ่แล้ว
มาแล้วบัดนี้ อยู่บ่สุกแล้ว
ไอ้บ้านไหนมาบำบัด
หัวกระไรบานเด้พี่
โอ้ ตายแล้วเราเจ้ามีปัญหาแล้วสายคเนคชันมาเลย
ฮะ
ตีทองครับ
เอียงเอียง
บ่บ่ได้เอากด
โอ้เอียงไปแล้วมันข้อตรง
กดลงเด้ข้อลีดดิ
เสียงไปทางเลย
ลีดเด้
เอียงคาบูเด้หน่อยหนึ่ง
โอ้
สายลีดอีเอียงลีดเออ
ฮะ
บอเอียง
เอาแผ่นอันนั้น
เอียง
โอ้ลีด
ออกที่
ลีดมันนั่นน่ะไหม
ฮะ
เอียงข้าง
เอานี่แล้ว
ตะแคงตะแคง
อืม
ตะแคงไงนี่บ่
เออหน่อยนึงอย่าเอียงหลาย
<laughs> เอียงองศาถอดแผ่นรอง
ต้องถอด เดี๋ยวฟ้าใส่คาบูใส่สายคารีอะไรซะก่อน
เออ เอาเนาะ
เอาเงี้ยไหม
นี่เห็นเขาเอาอยู่
มายิงหินเจียอยู่ บาด
เจาะโค้ง
ปาด
บาดลบเนาะลบลบ
ปาดโค้งปาดโค้งลบ
โอ้ปาดโค้งเจาะแล้วเจาะใส่กันเลยแล้ว
เอาตะกระโจใส่กระลิงลงนะ
เออเนาะ
โจใส่กระลิงลงโอ้
แต่ว่าที่ไม่เห็นเนาะพี่เนาะ
เออ
โห
แน่นอนหรอบ่
โบแล้วโบได้จักตุ
อ๋อ อีกตัวนึงใส่ปะ
อืม สมพ่อจังบอกค่อยมีไผซื้อใส่เนาะ
อืม มันมันตัวใหม่มันของมันทำใหม่ได้ได้หรอ
ของ เค ดี อาร์ นะ
เออแก้องศาใหม่
อ๋ออันตัวใหม่วะ
เออ
แต่อันนี้มันของ Red Leo ได้เหรอ
เออ
เดี๋ยวสงสัยทรงเก่ามันก็เหมือนกัน
เอาสไตล์ สอนแล้วบ่
เออ
ของ เค ดี อาร์ แต่มันแก้ใหม่แล้วเหรอ
แก้ใหม่
อ้าว
มันจะไม่ได้ซื้อของมีโอเดิมมาใส่ปะ
เอาแล้วบ่
เดี๋ยว
เออ
เออ
ห้าร้อยคุณเด้ออันนี้เด้อ ห้าร้อยคุณเด้อ
ของมือสองนี่ ของมือสองก็มีในลาซาด้านะ
เออพี่ซื้อของมือสองเนี่ยเขาควานมาแล้วนะ
เออ
เออ
อุตส่าห์ว่าจะลืมเหลือมมุมอะไรเนาะ
อืมว่าสีเลื่อมๆจะซื้อแผ่นหมุนมา
เออ เป็น
อืมแผ่น
เป็นเรียงองศา ก็จะเป็นเจาะเป็นกลมๆนะ
ว่าใส่อันนี้นะโพดนี่มันก็
ให้เราเอง
โอ้ย ก็สิได้อยู่มันติดอันนี้
คอยแบนเลยพี่
ฮะ
คอยแบนเลย
คอยแบนผีบอก โนโลโก้
เอา บอก
คอยผีบอก จ่ายไฟสองร้อยยี่สิบวัตต์เนี่ย
อ่ะ
อืม
จ่ายไฟสองร้อยยี่สิบวัตต์
อันนี้นะ
แมนชาร์จแบตได้เด้
โอ้มันมันมันบ่พี่
โอ้ไฟบานเลย
สายไฟบาดเลยสายบาดเบิ่ง เพราะมันเป็นสายแข็งๆเนาะ
เอาใช้ใช้ในการท่องเที่ยวเอาไว้เสียบหม้อหุงข้าวน้อยหม้อซาบูซั่นนะ
คือคิ้วๆบ่
ยังหมากสื่อเขาเลยบ้างผีตรงนี้กัน
ไม่ควงเดี๋ยววะ
ง่วยเนี่ย สรุปเสือใส่กูจักบาทแบบนี้
จัก กระเพิ่มบทจักบาทออกมั้ง
เนี่ย บอกเขาเจ้ายิบสองตัวต่อกันนะเดี๋ยว
อ๋อมันก็ มันพิมพ์บอกอยู่ดิสุดถึง สิบ เอ็กซ์ แอล
สีไปเอียวแล้วก็มันไงสำเร็จวะ
จักเดี๋ยว
โอ้ยวัดนะเอิร์ก
เออมันมีอันอันนั้นบอก
วัดส่วงเทิงส่วงใต้แล้วไป
กล้องมันมึงเอากล้องมันออกมาหรอบ่เดี๋ยวสิ
เอายื่นมานี่ก็ได้นี่เขามีเวลา
วุดอ้อมขึ้นหน้ากาก
โอ้ยเดี๋ยวสิ สีแม่งก็อ้อมสิ
มันสิลื่นอยู่บ่ละบาทแล้ว บิดกว่าละสายละดึงอัน ดึงสปริง
เออจะพากลับแล้ว
เฮ้ยมีฟังเสียง
เดี๋ยวมาไหม
อยู่ฝ่าตัดเนาะ
ฮะ
อยู่ฝ่าตัดผมก็ตัดเลย
โอ้ยเอาขึ้นหน้ากากคุณแล้ว
เป็นยังเราสตาร์ทเบิ่งก่อนบ่ กระตัดรถเดี๋ยวมึง
เออ
ตัดเลย
จะโชว์ไว้หยัง
ตัดเลยเพื่อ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 ไว้ก็ได้
เผื่อไว้จังหน่อยบ่
อืม
เดี๋ยวผมก็ตัดเป็นสีเลย พี่ไปไหมพี่ดิประมาณนี้นะพี่
โอ้ เมื่อบิดกว่ามันละดึงอัน
เพื่อนจระบีก็เนี่ยเอาผ้ามาเช็ด
เขาก็
โอ้เขาคือยำไปขัดในบาท
โอ้
ฮะ
ปูปู
เขาก็มาคล้องเพื่อไว้พี่
มันแล้วพี่กันมันไอ้มันของตัวสุดก็อยู่ประมาณนี้แล้วพี่อายุร่องเก่ามันนี่แล้ว
อืม
นี่
อืม
ร่อง ของเจรากาศว่าก็ต้องปลดมาใส่อยู่สิ นี่ ร่องมันเลยนะ
อืม
นี่ประมาณนี้ บ้า ตัวนี้มันต้องไปจอนะ
เนาะ
มันไม่ได้อยู่สี่วันหมด
จองไฟ
มันต้องจอบางคนมันต้องมาจอเขากันบ่
นะ
มันสีเงี้ยนขึ้นไปไว้ยุ่งเทิงเสียเลย
บอกบ่ได้อยู่ตรงนั้นบอก
บัว
โอ้ยพี่พี่เออไม่ใช่มันต้องเข้าข้างหน้า
อืม
หรือว่าเอาเอา
มันไม่ติดปั๊มเดิมบอกปั๊มเดิมมันเอา หรือใส่ที่จริงใส่ปั๊มรอง
เอาลองบิดมันก่อนเฮ้
เดี๋ยวปั๊มรอบเบิ่งไงต้น
เอาลองบิดมันก่อน
บ่แล้วปัญหาตัดมันสั่นโพดนะ
เออเอาเพื่อไว้เลยจ้ะ
มันบ่ได้ปิ้งลูกชิ้นวะ ลูกชิ้นนี่นี่
แค่ได้กินก็รู้
อืม
แม่นอยู่บ่
หมูเลย
ไม่ต้องขึ้นมาถึงพี่บ่
แม่นมันต้องมันต้องอยู่พี่มันสิออมมันสิมา แม่นบ่วะ
มันค้าโอ้มันติด
มันคันแน่นแล้วบ่เนี่ย
แน่นเนาะ
มันมีล็อกมันมันบ่
บ่มี
บ่มี
อืม
คันมาไข่บ่มันก็นี่บ่ เพราะกูเห็นเขาใส่แต่มันเลยจอมหน้ากาก นี่มันจะอยู่ประมาณนี้เลยนี่
นี่บอก
เออ
พีทกูเอา
นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่
นี่บอก
เออ
จะใส่แบบนี้บอก
นี่เขาใส่เขาใส่ซี่เห็นเขาใส่นะ
ใส่แบบนี้บอก
แล้วแต่เอายังไงก็ได้พี่ว่าเอาเอาลงข้างล่างแล้วลองตัดใส่คาบูหรือว่าอันนี้เผื่อไว้ลอง
เออเผื่อไว้เอา
ลองขี่ดูก่อนนะลองบิดดูก่อน
เออเอาทรงนี้สั
ที่เห็นเขาใส่เขาใส่ทำตรงนี้
เออทรงนี้นะ
ผ่านเลย
เออกูกะอะไรอ่ะ
มันบ่มียางฮัดเออ
โอ้
สงสัยสิได้งดกูนะ
นี่สอดเข้าดิสอดเข้าในยูบ็อกเอาไว้ในยูบ็อกโหลด สายอันนั้นน่ะ
โอ้ซ้ายนี่นะบ่อันนี้บ่
เออพอเทปพันไว้ก็ได้
ฝากไว้นุบุบอก
โอ้ มีแล้วเนาะ
มีเทปดำอยู่
มึงมีแล้วเนาะ
เอาเทปดำมาพันไว้ครับอันนั้นก็ได้เลย
นี่โบแม่นสายแบบนี้
ไปไปจะไป
ไม่ใช่วะอยู่พุ่น
ท่อนเล็ก
คุณข้างหลังคุณ
มันนี่
เอา
นี่
เอาเอา
มีมี
อยู่ดากมึงอะน่ะ
เออนั่นละ
เออ เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเนี่ยสงดูบ่เห็นบ่
สายตัวนี้มันมาแค่นี้ตึ๊ดๆแค่นี้เลย
เอาแล้วตัวตัวเสียบตัวนี้มันมีเสียบมัน
ดี
มันแถมมาอยู่บ่
ดีดีดี
ก็อยู่นี่ดี
ฮะ
ดี
บ่แม่นแม่ตัว
บอก
เออ
ตัวตัว
แม่น
มันบอกมันเป็น
ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้สายกาว
ตัวแปรมัน มันเป็นตัวกลมเด้
เออตัวแปะนี่
อืม
นี่ดี
มันมีอยู่แต่แต่มันเป็นตัวแปร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นตัวกลมมากับนี่
อีเส
มันต้องมันต้องเดินสายให้มันเป็นตัวแปรซึบซุบตัวเลย
โอ้โอ้มันไม่มีแถมมาบอกพี่
บอกแล้วมันเป็นกล่องมามันก็มาห่อมาแค่นั้นเลย
บีบหัว
ในถุงไม่มี
เพราะว่าตัวที่มอสซื้อมามันมีตัวแปลงปลั๊กมา มันเป็นตัวแปลงปลั๊กสั้นๆมา หรือตัดเอาบ่หรือหาสายไฟมา
เออหาใครๆมาพันไว้ก่อน
อืม
อืม
มาพันพาเทปดำพันเอา
อืม
สตาร์ทก่อนเออ ปิดงบก่อนปิดจ็อบก่อนนะ แล้วจังเดี๋ยวเขาจะ หาช่างมาใหม่
หาสร้างใหม่เอ็ดบ่
หาช่างมา
โอ้
หาสั่งหาสั่งอะไรมาใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่หาสั่งใหม่ เอาละครับในที่สุดก็ครบองค์ประกอบครับสตาร์ทครั้งแรก
ไหนถึงเวลาถึงเวลาเอาเลิกเอาชัยแล้วบ่
ใน เออ
กี่โมงเองโอ้
โอ้ฝ่าเหลี่ยมครับ
สองทุ่มสิบสอง
เออเอาเอาเลย อืมโอ้โดโดโด โอ้โด
โอ้โห เขาสตาร์ทหาอีกแล้วเนาะ
ขา ขาเฮาสิบ่ฮักซะบ่ล่ะโอ้โด
เปิดว่าวซะก่อนนะเปิดว่าว
โอ้โดโดโด
มาแล้วเสียงแรก
ติดแล้วครับมาแล้วครับเสียงโอ้
ขอยืมพ่อบ้านกันรอบ
ติดแล้วติดแล้วโอ้โดโดโด
น้ำมันเครื่องยังบ่ขึ้นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค เช็ค
อะไร
คุณนึกว่าหูตัวนี้
ดูอากาศบ่
โอ้
นี่เลย
เอาสิสตาร์ทติดอยู่ประเทศ
เสร็จแล้วเห็นใส่
หาใช้
น้อยๆอยู่ในเห็นอยู่ด้วยเหรอเมื่อกี้นี่
เออเออตรงนี้นี่นี่กล้องนะเช็คกัน แล้วพอกูถอดลูกหันไปหันแหละ มันมากับข้อบูน่ะ
ปิดนะได้บ่ได้
เดี๋ยว
มันเป็นเสียงไงวะ
เดี๋ยว
เออแก๊ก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 เลย มันเป็นเสียงแบบนี้ป่ะ
หายแล้วหายแล้ว
ตายแล้ว แต่มันเครื่องมันยังไม่ถึง
อ๋อ ผมเป็นลายหมดแล้วบ่
อ่ะ บอกแล้วกูหยอดแต่มันเครื่องอยู่ ก็เช็คสายกูเห็นดิ เออ
คือเสียงมันเป็นแบบนี้ป่ะพี่
ตันตันตัน
เสียงมันเป็นแบบนี้ป่ะ
ตันลงมาลงปืนเสียงปาก
ไม่มันเป็นกระเดื่องมันมันมันเป็นกระเดื่องวาล์วที่มันมากับเครื่องเลยพี่
อ๋อ
ถ้าพี่จะให้มันดีพี่ต้องซื้อของใหม่ใส่
อืมต้องไป
แต่ว่าพูดมันมันมันไม่ต้องถอดหัวคือเขาถอดแต่ฝาข้างเปลี่ยนได้เลย
เออ
ของเราอยู่หา เอาเครื่องอะไรมา
ผ่านแล้ว สมมติให้มันสั้นเนาะ
ในที่สุดก็ติดครับสามวันติด สามวัน สามมื้อจังติด
ไม่มันเสียงหูดังเลย
อืม
โอ้ ถ้าได้ปรับข้อมูลเลย อ๋อมันมีมันมี เอาต้องไปลองเลยครับแบบนี้ต้องไปลองครับ ถ้าถ้าที่ลองแสดงว่าผ่านนะครับ
อ๋อพี่ลองขี่
จริงสุพรรณลองต้องสตาร์ททิ้งไว้ประมาณห้านาที
ฮอดห้านาทีหรือยัง
ยัง
ยังมาฮอดได้สามนาทีได้หนิสักกะท่ายนี่
ปลาไปเข้า เอาครึ่งชั่วโมงครับ
สตาร์ทให้มัน run-in ก่อนครับเออน้ำมันเครื่องมันขึ้น
ในน้ำมันเครื่อง
ตามรูตามอะไรก่อน มันก็จะมืดหน่อยนะครับ <laughs>
เนี่ยมีเรื่องทุกอย่างเลย ต้องเอียง
โอ้มันเป็นครับขาตังเห
ต้องผ่าตั้งครับ
ขามันงอวะ
พอเอาแล้ว
โอ้ยชี
โอ้มันคนละข้างเลย
แม่แม่ขามันงอมันอ่อน
เออ
เบี้ยว
เออมันเบี้ยวเห็นบ่ข้างนี้มาข้างใน
เออแสดงว่าขึ้นนั่งสตาร์ทอยู่บ่ได้เลย
ไม่ได้ขึ้นโยมมาได้เลย
ขนาด โยกโยกยักขาดนี่คือ
ทันหมดแล้ววะน็อตล้อมันยังนะ
เออ ไปแล้วเอ้า
โอ้โหเฟนเดอร์ได้ดีขนาดเนาะ เปิดเปิดเปิดไฟเดี๋ยวหมอดูโปรเฟนเดอร์
โอ้ย
บออยู่น็อต
เอาพ่วงนี่โอ้ยแบบนี้รุดออกแบบ
โอ้ดูฝาขนาดเท่นั่งไงนี่ โอ้โหดูโชคโปรเฟนเดอร์ครับ สุดสุดสุดของเขาดีจริง เมืองเท่ เมืองเท่นั่งโปรเฟนเดอร์ โอ้ขาขาตั้งมันงอลงอีก
แสดงแสดงว่าเป็นตอนเขาอยู่สตาร์ทเลย เออมันมันมันลงมาแล้ว
ลมยางก็ไม่ได้เติม
โอ้คันมันงำเนาะ
น็อต
โอ้
เออ อันนี้มางามซ้ำ โอ้โหมึงโซกนะ
ครับ
โซกนะจนจำ
ลองขับเลย
ฮะ
ลองขับ ให้ลองลองสตาร์ทดูนะกูว่า มันสตาร์ทได้
โอ้
อู้ขาตั้งสูงโหดทุกบาท
ขาตั้งสูงโพด มันแบบเดิมเห็นเนาะสั่งเท่าเดิมโอ้ ถือเดี๋ยวมา เขาสิยันลงอยู่ประเทศ
ฮะ
เขาสิยันลงอยู่
ขี่สต็อปก่อนนะพี่
น้ำต้อง
เปิดคลิปก่อน
โอ้โห
ยังพอไหว
น่า
เกือบไม่ลงครับเกือบไม่ลง
เออโอ้แบทให้แล้วไปเลย
<laughs> เอ้า
โอ้ยโอ้ย
สัมผัสหน้าจอมันก็ขึ้นแล้ว
โอ้
ผมไปไกลร้อยขี่แค่ซอยนี่แหละ
รถไปนาครับรถไปนา
โอ้ไหลไหลไหลเบิ่งละไหลมันมันน้ำมันมันกินน้ำมันพออยู่เบิ่ง
โอ้ยกองน้อย
เป็นเป็นเป็นจังไร
โอ้ย
พร้อมบิดเหินบิดเหิน
เกียร์มันคืออะไรเฮ้มันคือเหยียบลงยากแท้
ฮะ
เกียร์มันคืออันค้าง ค้างอยู่ เวลาเขาเหยียบเกียร์
บาไลบีไล
มันว่าว่าว่า
บู
มันปรับในที่ นี่ มันไม่ลงอ่ะมันไม่แตกแหละ
เนาะ
ฮะ
บ่
ไม่เกียร์ว่างบ่
เออใช่นะ มันพอแตกแหละเห็นไหม มันต้องมาแตะหลังก่อน
อืม
แล้วปรับกันแล้ว
ลงจำเลขหน้าตลอดเลย
เอาเบรกหาย
ว่าง
แต่มันเหยียบยาก
บอล บอกเออมันเป็นคือซาลีกูนะที่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับมันตึงอยู่
เขาเกียร์ว่าอย่างนั้นน่ะ
อืม
ต้องปรับตรง
ไฟที่ไฟหมอแบตเบิร์ด <laughs> มืดมืด
อย่าวาวเลย เอ้า
แล้วก็ต้องนูน้ำมันไฟไปพอ
นุ่มๆน้ำมันเป็นยังนะ
ไอ้ต้องไรต้องนูไหม
มันสะดุดวะ
อืม
มันช่วงปลายมันมันมันจะริบๆนะ
เอ๊ะอะไรนี่เฮนี่
ก้อขางอยู่
เราเซอร์เมื่อกี้นี่โตซัดแล้ว
หัวคอยเช็ดร่องอ่ะสิ ไว้วันนี้พอ
เบิร์นบ่
ลองยังบ่จำนี่ละ
พอตัดเลย
ลองแต่ยังประจำลองแต่ยังประจำ
เกือบจำนี่ละ รอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วบอกว่า
ทางก่อนซื้อบอก
แล้วบอกว่าอย่าเพิ่งขี่เร็วให้รันอินก่อนซัดไปแล้ว
บาไลบีไล
ไป <laughs>
อืม
โอ้ยแน่นอยู่เลย
อืม มันไหลลง
โอ้โห
เปิดกุญแจแล้วบ่
โอ้ย
<laughs> โอ้โห
ต้องเป็นทุกคันเนาะดังร้อยห้าดังจริงๆดัง โอ้เป็นเป็นคือซาลี่กูนะที่คือขาดมันนั่น
เออครับปรับการแข็งไปเลย
ได้อยู่
ได้อยู่นี่คือแบบไหน
คักอยู่
โอ้ก็โอ้ยกับลูกลูกห้าสามเห็นเนาะ
คักอยู่คักอยู่
โอ้บะซันบะซันร้อยสิบสวนนี่มอนเอ ร้อยสิบมันจ้าละสวนอยู่เลย
เออ
อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สมใจแล้วสตาร์ทติดแล้วขี่แล้วแล้วก็จะเอากลับบ้านนะครับนะครับ แล้วก็ รอชมว่าต่อไป ก็จะไล่ กันนะสั่งอะไรมาไล่อันไหน อ่อนแอก็จะเปลี่ยนออก
นี่มันนี่มัน
อะไรอันไหนที่มันอ่อนแอก็จะเปลี่ยนออกนะครับ
บาง
เสียเงิน ทิ้งค่าพวกอะไรอลูมิเนียมนะมันอ่อน
ขาวจันทร์
ไปครับ บ๊ายบาย
รอให้มันรันอินก่อน